ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีบ้าน10ด้วยสูตรแม่มดสายฟ้า สูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ทำ3ดาวบ้าน10ได้ดีมากๆทางที่ใช้เราจะใช้โกเลม3ตัวเป็นตัวแท้งแม่มด12ตัวเป็นตัวโจมตีด้านหลังน้ำยาที่ใช้เราจะใช้สายฟ้า8ขวดพิษ1ขวดและแผ่นไหว2ขวดก็จะต้องใช้สายฟ้าแผ่นไหวเลเวลตันครับก็คือสายฟ้าเลเวล7และแผ่นไหวเลเวล4เพื่อที่จะพังอาวุธให้ได้นั่นเองฐานแคนจะเป็นต้องขอเราจะใช้ยักษ์1ตัวไปหิน5ตัวแช่แข็ง1ขวดแล้วก็เครื่องยิงเดอะล็อกเดี๋ยวเราไปลงสายฟ้ากันนะครับว่าเข้ายังไงเราจะใช้แผ่นไหว1ขวดนะครับกับสายฟ้า4ขวดโจมตีสารวานครับก็สามารถที่จะปล่อยแผ่นไหวลงไปโจมตีอาวุธด้านในได้แล้วก็ปล่อยให้โดนสายฟ้านะครับให้โดนอาวุธด้านในนะครับอย่างเช่นป้อมพ่อมดนะครับเพื่อที่จะได้ความคุ้มค่าด้านล่างเนี่ยจะเห็นผลมากเลยนะครับเพราะเราสามารถที่จะปล่อยสายฟ้านะครับลงไปตรงกลางแล้วก็โดนทั้งหอคอยระเบิดแล้วก็ปืนครกแล้วก็ด้านบนครับเราสามารถที่จะใช้สายฟ้านะครับไปที่ป้อมธนูได้เดี๋ยวแก้วจะลองโจมตีให้ชมกันครับเพื่อที่จะเป็นแนวทาง ก็เราใช้แผ่นไหว1ขวดนะครับลงไปที่เสาลาวาตรงกลางเลยแล้วก็จะโดนป้อมธนูด้านบน2ป้อมโดนป้อมพมดด้านล่าง2ป้อมนะครับแก้วเลือกที่จะใช้ทางฝั่งของสายฟ้านะครับไปที่ป้อมพ่อมดด้านขวาปล่อยลงไป4ขวดเลยนะครับ เพื่อที่จะพังเสาลาวาแล้วก็พัง ป้อมพ่อมดนั่นเองตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้แผ่นไหวนะครับลงไปที่เสาลาวาได้แล้วปล่อยสายฟ้านะครับลงไปด้านล่าง2ขวดนะครับก็สามารถที่จะพังหอคอยระเบิดและปืนครกได้นะครับด้านบนครับเราปล่อยไป2ขวดก็สามารถที่จะพังเสาลาวาและป้อมธนูได้และนี่ก็เป็นการลงน้ำยานะครับเดี๋ยวเราไปตีจริงกัน เจอบ้านอีกแล้วนะครับบ้านที่แก้วอยากจะตีชมกันนะครับถามว่าเราจะเข้ายังไงนะครับก่อนอื่นเลยมาถึงก็จับจ้องนะครับไปที่เสาลาวาเลยนะครับว่าอยู่ด้านไหนเสาลาวาอยู่ด้านซ้ายด้านขวาใกล้ๆบ้านนะครับเราสามารถที่จะปล่อยสายฟ้านะครับไปโดนป้อมพ่อมดด้านบนโดนเอ็กโบได้นะครับก็สามารถที่จะลงไปได้ด้านขวาก็เช่นกันครับฉะนั้นเราใช้สายฟ้าแผ่นไหวลงไปก่อนนะครับด้านซ้าย1ขวดครับแล้วปล่อยสายฟ้าลงไป1 2 3 4นับด้วยนะครับเดี๋ยวเกินจะงานเข้าได้นะครับเรามาด้านขวาปล่อยแผ่นไหวลงไป แล้วก็ปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับ1 2 3 4โอเคจากนั้นครับเราสามารถที่จะมาจากด้านบนได้นะครับหรือว่าจะไปจากด้านล่างก็ได้เพราะด้านบนเนี่ยอาวุธเหลือน้อยแล้วนะครับฉะนั้นแก้วเลือกที่จะเข้าด้านขวานะครับที่ปราสาทแคนเผื่อว่ามีฐานแคนครับจะได้รับมือได้แล้วปล่อยโกเลมแยกกัน3จุดนะครับตรงขวาตรงกลางตรงล่างแล้วปล่อยแม่มดไปด้านขวา2ตัวด้านซ้าย2ตัวนะครับตรงกลางเราใช้เครื่องยิงเดือดล็อกลงไป เพื่อที่จะเปิดกำแพงนะครับแล้วปล่อยคิงควีนแล้วก็แม่มดลงไปตรงกลางครับกระจายกันไป เพื่อที่จะเข้าไปนะครับเก็บพ่อมดกับธนูไว้ก่อนเราจะเข้าไปนะครับถ้าแคนไม่ออกมาสามารถที่จะใช้ยาพิษไปที่ queen หรือ king ได้เลยนะครับโอเคเราเข้าไปนะครับก็จะเข้าไปนะครับมีระเบิดยักษ์ดักอยู่นะครับ king เข้าไปแก้วแช่ไปที่หอคอยระเบิดแล้วก็แช่ไปที่ queen นะครับแล้วปล่อยยาพิษไปที่ queen เลย โอเคบ้านจะพังลงไปนะครับสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับยักษ์ออกมาก่อนก็เป็นตัวแทนครับทำให้ปลาหินสามารถที่จะโจมตีเข้าไปได้นะครับแล้วก็เราจะเข้าไปตรงกลางกัน ตอนนี้เนี่ยโกเลมไม่เป็นตัวแทงให้นะครับเพราะว่าเดินช้าครับทำให้คิงไปก่อนเลยแก้วซุ่มออกหน่อยเนาะก็เห็นว่าจะกระจายกันไปนะครับโดยควีนจะมาด้านล่างแล้วก็จะเข้าไปนะครับซึ่งไปที่ป้อม mortar ด้านบนนะครับมีคิงมีปลาหินอยู่นะครับโดยคิงสามารถใช้มาลิคูดาได้ครับแก้วใช้ไปเลย และควีนจะขึ้นไปนะครับแล้วก็จะโจมตีกำแพงไหม ก็มาชมกันนะครับว่าเป็นยังไงโดยคิงจะอยู่ด้านบนครับจะออกไปด้านนอกแก้วใช้พ่อมดลงไปช่วยปล่อยธนูลงไปช่วยนะครับควีนมาด้านซ้าย เพื่อที่จะอ้อมลงมานะครับแล้วก็โกเลมไปด้านบนแล้วก็จะมีโกเลมเนี่ยเป็นตัวแทงให้นะครับแล้วควีนสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับตอนนี้ด้านล่างดูเหมือนว่าแม่มดจะมาโจมตีนะครับแต่ว่าตายลงไปก่อนก็เลยโจมตีไม่ได้นะครับฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวของควีนครับเพื่อที่จะโจมตีไปด้านบนได้นะครับธนูจะมาแต่ป้อม mortar ยิงมาที่โกเลมนะครับทำให้มันจะเปลี่ยนเป้าหมายนะครับมาที่ธนูและทำให้ธนูตายลงไปนะครับธนูจะไม่เป็นตัวแทงแล้วก็ควีนจะไปด้านล่างนั่นเอง ก็จะมาเก็บป้อมธนูกับป้อมเทสลานะครับที่อยู่ด้านล่างควีนก็จะเดินอ้อมมาด้านซ้ายนะครับยังดีที่เวลาทันเวลาเนาะก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับโดยบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้าน10ที่ตึงใช้ได้เลยเดี๋ยวเราไปชมกันต่อในตอนที่2ครับว่าจะเจอบ้านแบบไหน ไปลุยกันเลย แก้วกดมาเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่น่าสนใจนะครับไม่ค่อยเจอบ้านทรงอย่างนี้เลยนะครับและที่แก้วตีนะครับเพราะแก้วเห็นว่าเราสามารถที่จะใช้สายฟ้านะครับลงไปได้คุ้มเลยด้านล่างครับเราจะได้สารวาได้อิกโบได้ป้อมธนูแล้วก็ได้ป้อมปืนใหญ่นะครับฉะนั้นเราโจมตีเลยแก้วปล่อยแผ่นไหวลงไปปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับ1 2 3 4โอเค แล้วก็ด้านบนนะครับเราสามารถที่จะได้ป้อมพ่อมดได้ด้วย แผ่นดินไหวสายฟ้าลงไปนะครับแล้วก็เราจะเข้านะครับด้านซ้ายมีป้อมเอ็กโบปืนใหญ่ธนูนะครับแต่ด้านขวาเนี่ยแก้มองว่ามีอาวุธเยอะกว่ารวมถึงมีปราสาทแคนด้วยนะครับฉะนั้นเราจะใช้เครื่องยิงเดือดล็อกเข้าไปด้านขวานะครับแต่เราจะปล่อยเอียงๆเข้าไปนะครับเราจะไม่เข้าตรงๆครับเราปล่อยโกเลมลงไปก่อน ใช้แม่มดลงไปด้านล่าง2ตัวด้านขวา2ตัวนะครับเราปล่อย คิงควีนเครื่องยิงเดือดล็อกลงไปนะครับแล้วก็ใช้แม่มดลงไปตรงกลางเพื่อที่จะไหลเข้าไปเนาะโอเคทางแค่น่าจะไม่มีนะครับจะไม่ออกมาฉะนั้นครับเราสามารถที่จะใช้จะบอกว่าใช้ยาพิษไปที่ทางฝั่งของควีนนะครับควีนก็ตายลงไปแล้วแล้วเก็บยาแช่ครับไว้ใช้กับเอ็กโบอะไรก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวปลาหินจะออกมานะครับเราจะต้องแช่ไป ก็จะเข้าไปนะครับคิงไปด้านซ้าย ดูเหมือนว่าจะเป็นบ้านที่ตียากครับแต่เอาจริงตีง่ายๆเลยนะครับเราเข้าอิงเอียนครับจะได้ค่อนข้างดีเลย ยักษ์ไฟเป็นตัวแทงให้นะครับแล้วก็ด้านบนครับเราสามารถที่จะใช้ยาแช่ครับลงไปได้ แก้วปล่อยยาแช่ไปที่ X โบได้นะครับถ้าหากว่า โดนจิมตีมานะครับเราแช่ไป ก็แช่ไปถึง3ป้อมเลยนะครับพยายามแช่ให้คุ้มๆนะแช่โดนหลายๆอาวุธนะครับถ้าแช่ได้ทั้ง3ป้อมก็จัดไปนะครับเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเลย แล้วก็พ่อมดสามารถที่จะปล่อยลงไปด้านบนได้ธนู ด้านมุมมีไหม ด้านมุมเก็บไปแล้วนะครับเราก็จะเข้าไป เราสามารถที่จะลงยาพิษทิ้งได้นะครับก็จะประมาณนี้เลย ง่ายไหม ง่ายเนาะ โอเคคิงควีนไม่ได้ใช้ทำให้ตายด้วยนะครับก็จะเก็บ3ดาวได้อย่างชิลเลยเดี๋ยวเราไปชมตาสุดท้ายกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เจอบ้านนี้แล้วนะครับบ้านที่แก้วไม่แนะนำให้ตีเลยนะครับแต่เดี๋ยวแก้วจะลองตีดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ ถามว่าทำไมที่แก้วถึงไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเราแทบจะไม่ได้ความคุ้มค่าจากการใช้สายฟ้าเลยนะครับเขาตั้งเสาละวานครับไว้โดดเดี่ยวเลยนะครับทำให้เราปล่อยสายฟ้านะครับลงไปมันอาจจะได้ครึ่งกว่าอากาศนะครับแต่เราเล่นพื้นดินมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับฉะนั้นแก้วจะลองเข้าดูนะ โดยเราใช้แผ่นไหวลงไปนะครับแก้วปล่อยให้โดนป้อม X โบด้วยละกัน แล้วก็ใช้สายฟ้าลงไปนะครับ1 2 3 4โอเค แล้วก็ด้านบนนะครับเราปล่อยลงไปให้โดน X โบด้วย แล้วปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับ1 2 3 4โอเค เราได้แค่เสาละวา2ป้อมนะครับมันอาจจะไม่คุ้มนั่นเองและบ้านนี้นะครับผู้กล้าโหดด้วยฉะนั้นแก้วจะเข้าที่ผู้กล้าก่อนเลย เราใช้โกเลมลงไป3ตัวนะครับปล่อยแม่มดลงไปด้านริมนะครับด้านซ้าย2ด้านขวา2ครับแล้วปล่อยลงไปตรงกลาง เราใช้คิงควีนขึ้นยินเดอะล็อกลงไปนะครับแล้วปล่อยแม่มดลงไปนะครับตรงนี้เลยโอเคเราจะเข้าไปกันนะครับเราปล่อยยาพิษไปที่ควีนเลย เพื่อที่จะเข้าไปนะครับแล้วควีนจะอ่อนแอลงเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับซึ่งทางด้านในนะครับ โกเลมจะเป็นตัวแทงให้นะครับเราต้องการให้โกเลมเนี่ยเข้าไปด้านในไวๆเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปแล้วก็เป็นตัวแทง แทงแค้นออกมานะครับเป็นทางฝั่งมังกรไฟฟ้านะครับแล้วแก้วใช้ยาพิษไปแล้วนะครับนี่คือข้อผิดพลาดของแก้วเลยนะครับเราไม่ควรใช้ยาพิษไวเกินไปนะครับเราควรจะเก็บไว้ก่อนนั่นเองแก้วแช่ไปที่มังกรไฟฟ้าเลยนะครับเพื่อที่จะให้มังกรไฟฟ้าเนี่ยไม่โจมตีนะครับแล้วก็ตายลงไปจากการโจมตีของแม่มดแล้วก็ควีนนั่นเองเราสามารถไปด้านขวาได้นะครับแต่คนก็ดูไม่ออกมาเลย เอ็กโบก็จะยิงแม่มดฟรีอีสปอร์ตเลยนะครับเราจะเข้าไป คิงสามารถใช้มาเลเทวดาได้นะครับเพื่อที่จะเป็นตัวล่อเป้านั่นเอง เราต้องการที่จะให้ King นะไปเป็นตัวล่อเป้า แล้ว Queen ก็จะไปด้านบนนะครับสามารถโจมตีด้านขวา แล้วก็ด้านล่างนะครับสามารถที่จะเข้าไปที่ X-Bow ได้นะครับโดย X-Bow นะครับถูกป้อม X-Bow ถูกแม่มดยิงมานะครับแต่ว่าแม่มด โจมตีได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลยจากนั้นด้านบนครับดูเหมือนว่าโกเลมจะเป็นตัวแทงให้นะครับทำให้ แม่มดสามารถที่จะโจมตีเข้าไปได้ ด้านบนนะครับมี King ตายลงไปนะครับเราเหลือ Queen ที่มีท่าไม้ตายอยู่นะครับเราสามารถที่จะลองดูได้นะครับว่าตรงไหนมีกับดักไหมหรือว่ามีอาวุธที่เรายังเข้าไม่ถึงหรือเปล่านะครับจะได้ปล่อยฐานเข้าไปเพิ่ม แก้วมองว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้พ่อมดลงไปได้นะครับธนูลงไปได้ ก็ปล่อยลงไปนะครับส่วน Queen ถ้าไม่ตายนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆยังไม่ต้องใช้นะครับเก็บไว้ก่อนซึ่งเราน่าจะไปได้นะครับโดยไปที่ปืนใหญ่คู่โอเคเราเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่แก้วไม่แนะนำนะถ้าเป็นการปล้นเนี่ยให้กดข้ามครับถ้าเป็นในวอลให้ใช้สูตรอื่นครับหรือว่าเปลี่ยนสายฟ้าออกครับไปใส่กระโดดแทนไปใส่อะไรแทนก็ได้เลยนะครับเพื่อที่จะได้เปรียบนั่นเองเพราะเราใช้สายฟ้าไม่คุ้มก็ไม่แนะนำแต่ถามว่าถ้าตีได้3ดาวไหมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเราสามารถที่จะโจมตี3ดาวได้นั่นเองและนี่ก็เป็นสูตรที่แก้วใช้ในวันนี้นะครับกับการใช้ทางฝั่งของโกเลมแม่มดสายฟ้านะครับหรือที่แก้วเรียกว่าแม่มดสายฟ้านะครับยังไงแก้วจะใส่ลิงก์จะถันไว้ให้ในคำอธิบายสามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลยวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ